ยังอยู่กับ Super Model Networks กับ วีเน็ต Global กับผมกิรติอนันต์สวนชัยนะครับ คุณโกเมศครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับรู้สึกขนลุกอะนะครับว่ามันเป็นธุรกิจนะครับที่เอื้ออำนวยความสะดวกกับเรามากๆเลยนะครับการเติบโตนะครับในอินโดนีเซียนะครับข้ามมาสู่นะครับการเติบโตในประเทศไทยแล้วก็กำลังจะเติบโตไปสู่สากล
ครับ ครับ ครับ
ธุรกิจนะครับที่เป็นพันล้านอย่างเงี้ยนะครับมันเติบโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ มันมีคนนำไปทำเป็นก๊อปปี้ลอกเลียนแบบนะครับจาก original นะครับเพราะว่าบางครั้งผมเห็นนะครับบางบางอย่างนะครับที่มันมี original ดีๆขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีนะครับสินค้าที่มันเป็นนะครับก๊อปปี้เลียนแบบแต่ว่าคุณภาพมันจะไม่เท่า original ตอนนี้มันมีนะครับบ้างไหมครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องของสิ่งใดนะครับที่ มองเห็นว่าจะมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จได้นะครับ
แล้วมันดีมากเลยนะครับอันนี้ครับครับ
ใช่ครับนะฮะ ก็ต้องมีคนมองเห็นโอกาสเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็นำในสิ่งที่จะสามารถที่จะไปลอกเลียนแบบนะครับไปทำการตลาดเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้อง
ครับ ครับ
นะครับต้องบอกว่าในส่วนของการที่จะนำไปลอกเลียนแบบได้เนี่ยก็คงเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเอง
อือหือครับ
นะครับเพราะวันนี้นะครับรูปแบบธุรกิจ วีเน็ต Global ของเรานะครับก็อยู่ในคอนเซ็ปต์ของการที่จะ ที่เราสร้างรายได้จากรายจ่าย
อืม
ถูกไหมครับสร้างได้จากรายจ่ายมันเป็นสิ่งที่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะง่าย
ใช่ครับ อ่าฮะ
ในการที่จะนำเสนอสู่ตลาดถูกไหมครับ
อือหือ
แต่สิ่งที่แตกต่าง
ครับ
ของเรานะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเทคโนโลยีครับ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการสร้างรายได้แบบยั่งยืนไปตลอดชีวิต
ครับ นะครับสามารถหมายความว่านะครับสมาชิกที่เข้ามาที่นี่แล้วนะครับมีรายได้ที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีจริงเนี่ยครับมันไม่อยู่มาถึงสามปีกว่า
ครับ
นะครับ วีเน็ต Global นะครับจะเป็น Original พอดีนะครับผมทำงานนะครับในส่วนของการตลาดอยู่ก็จะเห็นบางบริษัทเกิดขึ้นคล้ายๆอย่างนี้
ครับ
แล้วมันก็หายไปอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้คุณคุณโกเมขยายความนิดนึงแต่ว่า
ครับ
Global อ่าวีอ่า วีเน็ต Global เนี่ยมันคงยืนหยัดอยู่ได้นะครับด้วยความมั่นคงขยายความตรงนี้นิดนึงว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องต้องง่ายๆเลยครับก็อยู่ที่คนที่ทำธุรกิจนะครับเป็นผู้ประกอบการเองนะครับว่ามีเจตนาในการดำรงธุรกิจสร้างธุรกิจอย่างไร
ครับ นั่นน่ะสิ เออ
ถ้า
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้มุ่งเน้นที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเอง
อ่าฮะ โอ
นะครับ
้
ก็แน่นอนว่าธุรกิจคงไม่ยั่งยืนแน่นอนถูกไหมฮะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นเงินที่มันสะพัดนะครับเป็นพันล้านขึ้นมานะครับอยากจะมีกระแสหมุนเวียนพันล้านตรงนั้น
ครับ ครับ
นะครับโดยลืมคำนึงนะครับถึงระบบพื้นฐานที่จะมารองรับนะครับแต่ว่าวีเน็ตเนี่ยเติบโตมานะครับจากนะครับอินโดนีเซียนะครับหกปีขึ้นมาปีที่เจ็ดนะครับในไทยกว่าสามปีระบบปฏิบัติการพื้นฐานนะครับที่ปูวางไว้โอ้โห
ครับ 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 ครับ
มันแน่นยิ่งกว่าฐานพีระมิดซะอีกครับ
ครับ ของทางบริษัท วีเน็ต โกลบอล ของเราเองนะครับของเราเนี่ยนะครับต้องต้องบอกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีบนมือถืออย่างแท้จริงนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็ย่อมมีผลนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้ในส่วนของผู้ใช้บริการนี้นะครับสามารถใช้บริการไปตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ครับ อือหือ
ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้นะครับบริษัทนะครับที่ต้องบอกว่าที่พยายามทำเหมือนธุรกิจ
อือฮึ
วีเน็ต Global แล้วกันนะครับก็เขาเรียกว่าถ้าไม่ได้มองในเรื่องของการที่จะสร้างเทคโนโลยีที่ไปตอบโจทย์นะครับรองรับจากการใช้งานของผู้คนมากมายเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าธุรกิจแนวนั้นนะครับก็เขาบอกว่าอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างรักษาแบบยั่งยืนต่อไปได้
ครับ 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 มันอยู่ มันมันมามันมันมาแล้วมันก็ไป
นะครับ
<laughs> ในระยะเวลาอันสั้นมากเลยไม่ถึงปีเลยอะครับมันมาแล้วมันก็ไปนะครับในขณะเดียวกันคนที่เจ็บปวดก็คือผู้บริโภคที่เข้าไปจริงๆนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะครับเราผมเนื่องจากเราผมเราเราทำสื่อสารมวลชนนะนะเราจะเห็นพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้าไปอุ้ยแล้วบริษัทมันปิดไปแล้วก็ถามเขานะเอ้เราเราเราทำยังไงล่ะเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับตรงนี้นะครับสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
วีเน็ต Global เกิดเติบโตนะครับในประเทศไทยนะครับสามปีกว่านะครับมีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ก่อให้เกิดรายได้จริงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับกับวีเน็ต
ครับ อืม ครับ
Global นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับตั้งนะครับอยู่บนนะครับถนนอโศกใจกลางกรุงเทพมหานครด้วย
ครับ
นะครับ
จริงๆแล้วในส่วนนี้นะครับต้องบอกว่าในเรื่องของเอ่อการแข่งขันในตลาดนะครับเราไม่ได้มีเพิ่งมีในเมืองไทยนะครับ
ครับ ครับ
รูปแบบธุรกิจนี้ทราบไหมครับว่าที่อินโดนีเซียนะครับเปิดมาเจ็ดปีแต่คู่แข่งเป็นพันบริษัทครับ
โอ้เป็นพันเลยเหรอ
เป็นพันเลยครับ
แล้วมันเกิดแล้วเป็นยังไง
ใน ในเมืองไทยอยู่แค่หลักสิบนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะเอออ่าฮะ
ครับนั่นแหละครับว่าในช่องทางของโอกาสในการที่จะสร้างเม็ดเงินจากธุรกิจเหล่านี้มันค่อนข้างจะสูงมาก
ครับ ครับ
นะครับคนก็นำไปลอกเลียนแบบแต่สุดท้ายนะครับเชื่อไหมล่ะครับว่าสุดท้ายนะครับ
อ่า
วีเน็ตที่อินโดนีเซียเหลือนะครับเพียง วีเน็ต Global ที่อินโดนีเซียเท่านั้นครับ
นะครับเพราะว่าเป็นบริษัทนะครับที่ตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับประชาชนนะครับวางพื้นฐานระบบปฏิบัติการพื้นฐาน
ครับ ครับ
นะครับไว้แน่นหนานะครับเพื่อรองรับนะครับการให้บริการโดยเฉพาะเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ในในส่วนนี้ต้องบอกว่าก็ต้อง ในส่วนธุรกิจเนี่ยที่จะสร้างความยั่งยืนได้ขนาดไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับของคนที่จะเข้าสู่ร่วมสู่ธุรกิจด้วยนะครับว่าวันนี้นะครับหลักการของการพิจารณาที่จะสร้างรายได้แบบมั่นคงไปตลอดชีวิตเนี่ยนะครับก็ต้องพิจารณานะครับในตัวบริษัทนะครับในเรื่องของแผนการตลาด
ครับ อือฮึอือฮึ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสินค้าและบริการด้วยนะครับว่าจะตอบโจทย์จากวันนี้จนถึงอนาคตหรือไม่
ครับ ถูกต้องนะครับ
นะครับนั่นคือเป็นสิ่งสำคัญมากๆผมเชื่อว่านะครับเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
ครับ ฉลาดขึ้น
มีฉลาดขึ้นนะครับมีสามารถที่ตัดสินใจพิจารณานะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ
เออ อ่าฮะครับ
ก็แต่ก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของการที่บางครั้งนะครับคนเราก็อาจจะเขาเรียกตื่นกระแสก็มีนะครับ
ครับ ครับ
ก็เข้าสู่ธุรกิจที่บางทียังไม่ได้ไม่ได้ไต่ตองอย่างดีพอนะครับสุดท้ายก็อาจจะมาต้องมาเจ็บปวดที่หลังนะครับ
ครับอ่าฮะ <laughs> นั่นแหละสินะครับไหนๆนะครับพูดถึงนะครับคำว่าอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นนะครับประเทศต้นกำเนิดแล้วนะครับกับประเทศไทยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวครับนะครับคุณโกเมศนะครับได้วางแผนไว้กับ
ครับ ครับ
วีเน็ต Global ประเทศไทยยังไงนะครับที่นะครับจะก้าวข้ามนะครับรั้วนะครับที่จะเปิดนะครับใน เอ อี ซี จะก้าวข้ามรั้วที่เราจะเปิดนะครับไปกับทั่วโลกสักครู่เดียวครับ